ครับก็สำหรับผู้ที่รับบริการ SMC นะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยการมีการบริการที่เอื้อให้คนไข้เนี่ยสามารถจะ assessment เข้าถึงการรับบริการเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเรามีทั้งในช่องทางในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับคนไข้สามารถจะนัดจองคิวออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับโดยที่ตัวคนไข้เนี่ยไม่ต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลนะครับและนอกจากในส่วนของ ไลน์ แอดแล้วเนี่ยเรายังมีส่วนของ Facebook นะครับคนไข้ก็สามารถจะเข้ามามานัดการรับบริการทาง Facebook ได้ครับ SMC เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตากนะครับเราเป็นที่แรกแรกในประเทศไทยเลยครับที่นำร่องบริการทาง SMC สำหรับในส่วนของจักษุนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตอนนี้ก็ได้ สี่ ปีแล้วนะครับผลประกอบการเนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบสอง เนี่ยจนถึงตอนปัจจุบันนะครับเราสามารถจะทำรายได้เป็นจำนวนเงินมากถึง แปด ล้านบาทนะครับโดยรายได้เนี่ยมาจากทั้งในส่วนของการผ่าตัดนอกเวลานะครับการเปิด โอ พี ดี นอกเวลานะครับแล้วก็การที่ว่าคนไข้มารับบริการในส่วนของห้องพิเศษครับ การเปิดให้บริการ SMC เนี่ยมันตอบโจทย์มากนะครับทั้งในส่วนของทั้งบุคลากรในโรงพยาบาลนะครับและก็ในส่วนของคนไข้การที่มาเปิดบริการเนี่ยนอกเวลาราชการตอนเย็นคนไข้สามารถที่จะไปทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาสามารถมารับบริการได้นะครับก็คือเป็นการลดแออัดด้วยนะครับคนไข้ส่วนหนึ่งที่เขา มีความพร้อมนะครับที่จะมารับบริการ SMC เขาก็มาตอนเย็นนะครับซึ่งลดการแออัดในช่วงของเวลาราชการนะครับในส่วนของที่บุคลากรนะครับบุคลากรก็คือทำให้บุคลากรนี่มีขวัญและกำลังใจนะครับในการที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าการเปิดบริการ SMC เนี่ยมันก็ทำให้บุคลากรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ก็สะดวกนะคะ สะดวกดีแล้วก็รวดเร็วค่ะ ประทับใจ คุณหมอให้ ข้อมูลในการผ่าตัดแล้วก็การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดก็ดีค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือก็โอเคค่ะก็ทันสมัยอยู่ค่ะ คุณหมอเป็นคนใจดีค่ะอัธยาศัยดีเนาะแล้วก็เป็นกันเองพูดจาดีแบบ อธิบายอะไรดีค่ะ
เออหลังจากที่ทำตาไปแล้วรู้สึกพอใจมากค่ะตอนแรกกลัวมากเป็นคนที่กลัวมากเรื่องการผ่าตัดแต่พอเรามาเจอตรงนี้ปุ๊บรู้สึกไม่กลัวแล้วค่ะแล้วก็มือเบาฝีมือก็สวยด้วย
ดีมากค่ะประทับใจนะคะการให้บริการของคุณหมอและพยาบาลนะคะประทับใจมากค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะถามอะไรที่คือเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณหมอก็กับคุณพยาบาลก็สามารถที่จะตอบให้เราได้ได้สบายใจในการที่จะเข้ารับการรักษาค่ะ
สำหรับผู้ให้บริการถือว่ามีความสุขนะคะกับการให้บริการในครั้งนี้ เพราะว่าเราเห็นคนไข้ไม่ต้องมารอคอยเวลารักษานานๆ เขาได้รับการบริการและก็คุณภาพชีวิตดีขึ้น รวมทั้งเรายังมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาให้ครอบครัวด้วยค่ะ
ก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมดีนะครับ ตอนนี้เรามีพื้นที่ของ Green Zone นะครับ ให้คนไข้เนี่ยที่มารับบริการรอ SMC เนี่ยได้ไปพักผ่อนนะครับ คือการบริการนัด SMC เนี่ยเราก็มีการนัดที่ว่าเหลื่อมเวลานะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องมารอคอยนานนะครับ คนไข้ที่มาถึงก่อนเวลานัดก็จะมี Green Zone ให้ได้พักผ่อนก่อน แล้วก็ถ้าเรื่องของเรื่องการบริการนะครับ การบริการเนี่ยเราก็ยกระดับมาตรฐาน โดยที่เรามีมอตโต้การให้บริการเนี่ยก็คือดูแลดุจญาติมิตรพร้อมดวงจิตบริการครับ
พูดถึงสถานที่ก็ดีนะคะเออรู้สึกทันสมัยนะแบบว่ามันโอโถงดี ค่ะรู้สึกสบายสบายโล่งๆค่ะ
อยากจะบอกว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ดีมากบริการดีสถานที่สะอาดบุคลากรทุกท่านพูดจาดีมากค่ะ
ก็สำหรับผู้รับบริการนะครับที่อยากจะเข้ามารับบริการนะครับ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตากเนี่ยเรายินดีมากนะครับ เรามีทีมงานนะครับ ทีมแพทย์ ทีมพยาบาลนะครับ ทีมเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ ที่จะพร้อมดูแลนะครับ ให้การดูแลท่านอย่างดีที่สุดนะครับ ขอเพียงท่านเนี่ยเพียงแค่ติดต่อมานะครับ ไม่ว่าทางช่องทางใดนะครับ ทั้งในส่วนของ ไลน์ แอด Facebook นะครับ หรือว่าจะมาด้วยตัวท่านเองก็ได้ ผมมั่นใจว่าท่านจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดนะครับ
สาธุ
จ้า
อืม
อ่าสาธุอ่ะ
ปีใหม่เก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาถึงลูกหลานมาอาบน้ำดำหัวอย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมลูกหลานยืนให้เท่านี้เอาให้ไม่มากกว่านี้ร้อยเท่าพันปีให้มีอายุวันโนสุขังพลังเด้
ปีใหม่จ้ะ
อ่าสาธุ
อ